สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ วันนี้นุชชี่ก็ได้นำเรื่องใหม่นะคะ ของซีรีส์จีนเป็นแบบแนวย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์นะคะ แนวดราม่าแล้วก็มีโรแมนติกด้วยนะ ของทาง WeTV นั่นก็คือเรื่อง Love Like the Galaxy ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ หรือว่าชื่อไทยที่ชื่อว่าดาราจักรรักลำนำใจ ถ้ายังไงก็ไปฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะก็อย่างที่บอกเลยก็คือเป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์นะคะ ทั้งหมดจำนวน ห้าสิบเจ็ด ตอนแบบยาวๆเลยนะคะ ซึ่งเขาได้แบ่งเป็น สองภาคนะ ช่องทางทุกคนก็สามารถไปตามกันดูได้ในทาง WeTV นะคะ แล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของทางบุตรีในจวนสกุลเฉิงนามว่าเฉิงเซ่าซาง หรือว่าเหนียวเหนียว นางเป็นบุตรสาวของนายกรเฉิงสือ ซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของตระกูลเฉิง ตอนนั้นพ่อแม่ของเหนียวเหนียวต้องไปประจำการที่ชายแดนจึงต้องจำใจทิ้งเหนียวเหนียวไว้ที่จวนตั้งแต่ยังเล็ก อาสะใภ้รองก็เป่าหูท่านย่าของเหนียวเหนียว จึงให้เหนียวเหนียวเกิดมาไร้ที่พึ่งอดมื้อกินมื้อ และก็ไม่ได้รับการศึกษา ดุจดังสตรีสูงศักดิ์คนทั่วไป เหนียวเหนียวจึงต้องฮึดสู้มาตั้งแต่เล็ก และเมื่อพ่อแม่ของนางกลับมา นางก็คิดว่าชีวิตความเป็นอยู่ของนางจะดีขึ้น เพราะพ่อของนางใจดีกับนางมาก แต่กลับกันแม่ของนางเอกกลับเข้มงวดของนางเอกมากกว่าตอนที่นางเอกอยู่คนเดียวซะอีกนอกจากนี้แล้วเหนียวเหนียวยังต้องรับมือกับชายหนุ่มรูปงาม ที่จะเข้ามาพัวพันกับชีวิตของนางอีก หนึ่งในนั้นก็คือแม่ทัพหลิงปู้อี หรือว่าโอรสบุญธรรมของฮ่องเต้ ที่คอยแอบสอดส่องชีวิตของนางเอกอยู่ตลอด และในเรื่องนี้นะนักแสดงนำก็คืออู๋เล่ยกับจ้าวลู่ซือ ในเรื่องนะคะ อู๋เล่ยรับบทเป็นแม่ทัพหลิงปู้อี เป็นโอรสบุญธรรมของฮ่องเต้ เป็นแม่ทัพที่แสนเก่งกาจรบชนะทุกศึก จนได้ถูกแต่งตั้งเป็นซื่อจงพระเอกนะเป็นแม่ทัพที่ห้าวหาญซื่อตรงแล้วก็รักความยุติธรรมอย่างมาก ส่วนในเรื่องนะจ้าวลู่ซือรับบทเป็นเฉิงเซ่าซางหรือว่าเหนียวเหนียว เป็นคนหนูสี่ตระกูลเฉิง ซึ่งตอนเด็กๆที่นางถูกทิ้งไว้ในจวนนี้ อาสะใภ้รองของนางไม่เคยสอนอะไรนางเลย นางจึงไม่ได้รับการศึกษาเหมือนกับลูกหลานคนอื่นๆในจวน จึงทำให้เซ่าซางต้องหาทางรอดด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก นางเอกจึงมี character ที่เฉลียวฉลาด จอมวางแผนแล้วก็ชอบแหกกฎ แต่จริงๆแล้วภายในจิตใจของนางเป็นคนดี แค่แสดงออกมาภายนอกว่าก้าวร้าวเพื่อจะได้ปกป้องตัวเองก็เท่านั้น และเรื่องราวเรื่องนี้มันก็เริ่มตรงที่ว่าแม่ทัพหลิงปู้อีหรือว่าพระเอก ได้รบทัพจับศึกจนได้รับชัยชนะ ฮ่องเต้จึงมีราชโองการ แต่งตั้งให้พระเอกเป็นรองนายกองสมุหบนเทียนบาน ควบคุมค่ายทหารฝ่ายซ้าย แห่งกององครักษ์อีหลิน ได้อวยยศเป็นซื่อจง แต่แทนที่พระเอกจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้ก่อน พระเอกกลับขอเร่งไปทำคดีก่อนเข้าวังหลวงณหมู่บ้านชนบท คุณหนูสี่เฉิงเซ่าซาง หรือก็คือเหนียวเหนียวนางเอกของเรื่อง ได้โดนลงโทษให้ย้ายมาอยู่ที่นี่ เนื่องจากนางมีความประพฤติไม่เหมาะสม นางต้องอยู่อย่างยากลำบาก อดมื้อกินมื้อ ต้องทนใส่ชุดเก่าๆ ตอนนี้แม่บ้านหลี่คนของตระกูลเฉิงก็ไม่วายมากลั่นแกล้งนางถึงที่นี่ด้วย แต่ด้วยนิสัยของนางที่แสนชาญฉลาด นางจึงสามารถเอาคืนแม่บ้านหลีได้ไม่ยาก ตอนนี้นางเอกแกล้งทำเป็นว่าตัวเองอ่อนแอเจ็บป่วย เพื่อให้แม่บ้านหลีไม่มารังแกนางได้ง่ายๆ และระหว่างทางที่นางกำลังเดินทางกลับบ้าน จู่ๆเกี้ยวของนางก็ถูกหยุด เพราะพวกทหารของพระเอกจะเข้าตรวจค้นเกี้ยวของนาง นางเอกมีไหวพริบดี จึงได้บอกเบาะแสให้กับพระเอกไปว่า คนร้ายที่พระเอกตามจับอยู่ไม่ได้อยู่ในเกี้ยวแห่งนี้แน่นอน แต่คงซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านต่างหาก ก็เพราะว่านางเอกเป็นคนช่างสังเกต ก่อนออกมานางเห็นแล้วว่ามีรอยเท้าของผู้ชายแอบซ่อนตัวอยู่ในกองฟาง และในเกี้ยวแห่งนี้ที่มารับนางก็มีกลิ่นของผู้ชายด้วย แค่นี้นางก็รู้แผนการของแม่บ้านหลี่ที่จะมารับตัวนางครั้งนี้แล้ว ว่าต้องการซ่อนตัวคนร้าย แล้วก็ใช่จริงๆ พวกทหารของพระเอกได้เจอตัวคนร้ายคดีรอบเปลี่ยนอาวุธของทหาร พระเอกจึงรู้สึกว่าคุณหนูสี่คนนี้ช่างน่าสนใจ ณ จวนสกุลเฉิง จู่ๆพ่อกับแม่ของนางเอกก็กลับมากระทันหันโดยไม่ได้บอกกล่าวเหล่าฮูหยินหรือว่าย่าของนางเอกจึงรีบออกไปต้อนรับ ด้วยความคิดถึงลูกชายที่ไม่ได้เจอหน้ากันมาสิบห้าปี แต่แล้วเมื่อพ่อของพระเอกถามถึงเหนียวเหนียวลูกสาวของเขา อาสะใภ้รองก็รีบบอกปัดไปว่า เพราะเหนียวเหนียวนิสัยไม่ดี ดื้อรั้น จึงได้ถูกส่งไปขัดเกลาจิตใจที่ชนบท และเมื่อนางเอกเดินทางมาถึงจวนแห่งนี้ เมื่อนางรู้ว่าพ่อแม่ของนางกลับมาแล้ว นางเอกก็แกล้งทำเป็นลูกสาวที่อ่อนแอ จนพ่อของนางใจอ่อน แล้วก็ดูแลนางเป็นอย่างดี แต่แม่ของนางกลับรู้ทันลูกสาวคนนี้ ว่าลูกสาวอาจโดนคนในตระกูลรังแกก็จริง แต่ลูกสาวของนางก็ใช่ย่อย แม่ของนางจึงคิดที่จะขัดเกลานิสัยของนางเอกซ้ำใหม่ ต่อมาพระเอกได้เดินทางมาที่ตระกูลเฉิงเพื่อมาสืบหาเบาะแสของคนร้าย เพราะคนร้ายที่เขาจับตัวไปได้นั่นก็คือหัวหน้าโกดังตง ท่านน้าพ่อของนางเอกนั่นเอง และเรื่องนี้มันก็เกี่ยวพันถึงการลอบสับเปลี่ยนอาวุธของทหาร พระเอกจึงไม่ยอมง่ายๆ นางเอกก็แอบออกมาฟังด้วย นางจึงได้ส่งเบาะแสอีกชิ้นหนึ่งให้กับพระเอกนั่นก็คือเศษผ้า เพราะอาสะใภ้รองของนางเอกเปิดร้านผ้า และมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยจริงๆ และสิ่งนี้เองจึงทำให้พระเอกสืบสวนคดีนี้ได้ง่ายขึ้น และเรื่องนี้แม่ของนางเอกก็รู้ทันแผนการของนางด้วย แม่ของนางเอกจึงสั่งลงโทษนางเอกที่อาจทำให้ตระกูลเฉิงเดือดร้อน เพราะหัวหน้าโกดังต่งคือน้องชายของท่านย่า หรือก็คือท่านน้าของพ่อเจ้า หากมีอะไรผิดพลาดตระกูลเฉิงอาจโดนเล่นงานไปด้วย ตอนนี้ท่านย่าเองก็แอบเป็นห่วงน้องชายคนนี้ด้วยเหมือนกัน แต่แม่ของนางเอกมีแผนการว่า หากให้พ่อของนางเอกออกหน้าช่วยหัวหน้าโกดังต่ง ก็ยิ่งทำให้ตระกูลเดือดร้อนยิ่งขึ้น ท่านย่าจึงต้องจบความคิดนี้ไปก่อน ต่อมาตระกูลเฉิงก็ยังวุ่นวายไม่เลิก เพราะท่านย่าไม่ชอบเซียวยนอีหรือว่าแม่ของนางเอก ก็เพราะว่าแม่ของนางเอกเคยแต่งงานมาแล้วสองรอบ และแถมลูกชายคนโตของนางหรือว่าพ่อของนางเอกยังทั้งรักทั้งห่วงในเมียคนนี้อีก ซึ่งในตระกูลเฉิงมีลูกชายสามคน คนโตก็คือแม่ทัพเฉิงสือพ่อของนางเอก คนรองคือเฉิงเฉิงที่ขาพิการสุขภาพไม่ดี ไม่อาจที่จะรับราชการได้ ส่วนในท่านสามลูกชายคนเล็ก สอบเข้าเป็นขุนนางได้ ท่านย่าจึงรู้สึกภูมิใจกับลูกชายคนโตและคนเล็กเป็นอย่างมาก และสิ่งนี้เองจึงทำให้อาสะใภ้รองอิจฉาในบ้านของนางเอก นางเลยกลั่นแกล้งนางเอกมาตลอด ไม่เคยสอนให้นางรู้จักมารยาทหรือเรียนหนังสืออีกเลย และครั้งนี้ก็เหมือนกัน อาสะใภ้รองไม่อยากย้ายออกจากเรือนหลักที่เป็นเรือนเดิมของพ่อของนางเอก และเมื่อนางเอกเห็นอาสะใภ้รองทะเลาะกับแม่ของนาง เพราะต้องการที่จะอยู่เรือนหลักต่อไป นางเอกจึงวางแผนแล้วก็ได้ไปหลอกอาสะใภ้รองว่าให้หยิบยกเรื่องของลูกชายมาอ้างสิ และอาสะใภ้รองก็จะได้อยู่ในเรือนหลักต่อไป อาสะใภ้รองได้ฟังจึงทำตาม แล้วก็ไปอ้างกับท่านย่าว่า หากนางอยู่ในเรือนหลักต่อไป นางอาจมีหลานชายให้ท่านย่าได้อุ้ม เพราะเทพเทวดาเคยทำนายออกมาแบบนี้ ท่านย่าเองก็เชื่อในเรื่องแบบนี้ด้วยเหมือนกัน จึงอนุญาตให้สะใภ้รองอยู่ในเรือนหลักต่อได้ ซึ่งแม่ของนางเอกก็ไม่ได้ว่าอะไร แถมเมื่อแม่ของนางเอกรู้ว่านี่เป็นแผนการของลูกสาวตัวเอง นางจึงได้ไปถามเหนียวเนี่ยให้รู้เรื่อง ซึ่งนางเอกก็บอกว่านางสังเกตเห็นท่านแม่ไม่ได้อยากจะอยู่ในเรือนหลักอยู่แล้ว และถ้านางนับวันไม่ผิด ตอนนี้ฮ่องเต้คงจะประกาศมอบรางวัล เพื่อตอบแทนในคุณงามความดีของท่านพ่อ ซึ่งหนึ่งในนั้นจะต้องมีบ้านและที่ดินด้วย และก็จริงฮ่องเต้ได้พระราชทานรางวัลมากมายให้กับตระกูลเฉิง เนื่องจากพ่อแม่ของนางทำความดีความชอบ บ้านของนางเลยจะย้ายไปอยู่ในเรือนหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ทิ้งให้อาสะใภ้รองอยู่ในเรือนหลักแค่คนเดียว จนกว่าจะคลอดลูกชายออกมาให้ได้ อาสะใภ้รองได้ฟังดังนั้นก็ยิ่งแค้นใจในตัวนางเอกยิ่งนัก ส่วนทางด้านพระเอก เขายอมลดโทษหัวหน้าโกดังตงเหลือแค่เนรเทศ เพราะตอนนี้เขาสืบจนรู้แล้วว่าหัวหน้าใหญ่ของคดีนี้คือสีจิ้นจง เขาจึงยอมให้หัวหน้าโกดังตงกลับบ้านเพื่อไปพบญาติก่อนถูกเนรเทศ เพื่อเป็นการตอบแทนในน้ำใจของนางเอก ลูกน้องของพระเอกก็ต่างสงสัยกันว่าทำไมพระเอกถึงยอมผ่อนปลน ทั้งๆที่ปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้ ต่อมาอาสะใภ้รองของนางจึงมาหาเรื่องนางเอกถึงที่ แล้วก็หาว่านางวางแผนการนี้เพื่อแก้แค้นอาสะใภ้รองอย่างนางใช่ไหม และนางเอกก็แค่ยุดอาสะใภ้รองนิดหน่อย สะใภ้รองจึงได้ไปอาละวาดต่อกับอารองต่อ หาว่าเขาเป็นคนพิการแล้วก็ไม่สามารถมีลูกชายให้กับนางได้ นางจึงโดนคนอื่นดูถูกแบบนี้ และตอนนี้ทุกคนก็จะหนีนางไปอยู่เรือนใหม่กัน แม้แต่พ่อของนางเอกก็ทิ้งให้นางอยู่ในเรือนหลักแห่งนี้คนเดียวด้วย ตอนนี้สะใภ้รองอาละวาดอย่างใหญ่โต จนแม่ของนางเอกตามมา จึงได้มาห้าม แต่ในเมื่อไม่ฟัง แม่ของนางเอกจึงได้ตบหน้าสะใภ้รองเข้าทีนึง แล้วแม่ของนางเอกก็เปิดเผยความจริงว่า ตอนนี้นางจะพายางยางลูกสาวของสะใภ้รองไปอยู่เรือนใหม่ด้วย เพราะในอดีตเจ้าเป็นคนเป่าหูท่านย่าให้ท่านย่าเชื่อคำทำนายของผู้วิเศษ ว่าในวันที่นางคลอดลูกออกมาจะต้องทิ้งลูกไว้ที่เรือน เพราะไม่อย่างนั้นท่านย่าก็จะมีอันตราย ตอนนั้นนางคลอดลูกชายหญิงฝาแฝดออกมาได้ แล้วก็มีคำสั่งของฮ่องเต้ให้พวกเขาไปประจำการที่ชายแดน นางจึงต้องจำใจทิ้งลูกสาวไว้เพราะคำทำนายบ้าๆของผู้วิเศษ ตอนนั้นนางเจ็บเจียนตาย ณ ตอนนี้นางก็อยากให้สะใภ้รองเจ็บอย่างนางบ้าง ต่อมาตระกูลเก๋อจึงได้มารับสะใภ้รองกลับ เพราะตอนนี้สะใภ้รองจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ส่วนอารองก็ได้ไปขอเรียนต่อที่เขาไปลู่ เขาชื่นชอบการอ่านตำรา เขาจึงขอไปศึกษาต่อ ส่วนยางยางลูกสาวของสะใภ้รองกับอารอง แม่ของนางเอกก็รับเลี้ยงไว้ แม่ของนางเอกเอ็นดูยางยางเป็นอย่างมาก เพราะยางยางเชื่อใจเป็นกุลสตรีทุกด้าน ไม่เคยทำให้แม่ของนางเอกต้องเหนื่อยใจเลย นางเอกเห็นแบบนี้แล้วก็เลยรู้สึกน้อยใจเป็นเหมือนกัน ทางด้านพระเอกเขาได้ไปสืบต่อ จนเจอบ้านของสีจิ้นจงที่โรงตีเหล็ก แต่เมื่อเขามาถึงที่นี่สีจิ้นจงก็ชิงฆ่าตัวเองตายซะก่อน และพระเอกก็ได้สังเกตเห็นรูปปานบนคอของเขา เขารู้ว่าเขาเคยเห็นรอยปานนี้มาก่อน เพราะตอนนั้นคนที่มีปานแบบนี้เนี่ยแหละ คือคนที่สับเปลี่ยนอาวุธคุณภาพต่ำเข้ามาอยู่ในกองทัพ หลังจากนั้นบ้านของนางเอกก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนหลังใหม่ที่ฮ่องเต้มอบให้ ท่านย่าก็รู้สึกชื่นชอบในเรือนหลังนี้มาก นายท่านสามเฉิงจือก็ได้เดินทางมาที่นี่พร้อมกับฮูหยินสามของเขาด้วยเหมือนกัน นางเอกจึงได้เพื่อนใหม่อย่างพี่รองแล้วก็พี่สามมาเป็นเพื่อนคุยด้วยกับนาง ทั้งสามคนต่างเข้ากันได้ดี ต่อมาแม่ของนางเอกก็คุยกับฮูหยินสามว่ายางยางเป็นเด็กดี หากเหนียวเหนียวได้สักครึ่งหนึ่งของยางยางก็คงดี และนางเอกก็แอบมาได้ยินบทสนทนานี้ด้วยเหมือนกัน นางจึงได้แต่เดินคอตกกลับห้องไป ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้มันเป็นวันขึ้นปีใหม่ ทุกบ้านต่างก็รวมญาติกัน ได้ฉลองพร้อมหน้ากันรวมถึงพระเอกด้วย เขาได้เดินทางกลับไปที่จวนเฉิงหยางโห ซึ่งตอนนั้นท่านพ่อของพระเอกกำลังพูดถึงงานแต่งงานของเขากับท่านหญิงอีชาง ซึ่งเขาก็ปฏิเสธทันที ในเมื่องานแต่งของลูกเป็นคำสั่งของพ่อแม่ แล้วไหนล่ะแม่ของเขา แม่ของเขาอยู่ที่ไหน เพราะตอนนี้ท่านพ่อของเขามีฮูหยินคนใหม่นั่นก็คือฉุนอี ซึ่งเขาไม่เคยยอมรับ เขาไม่เคยคิดที่จะกลับมาบ้านนี้เลยสักครั้ง หลังจากนั้นณจวนสกุลเฉิง แม่นมและสาวใช้ข้างกายของยางยางก็กลัวคุณหนูยางของนางจะได้รับความลำบาก เพราะตอนนี้นางไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่คอยคุ้มกันแล้ว ต่อให้แม่ของนางเอกจะดูแลยางยางเป็นอย่างดี แต่พวกนางก็ไม่พอใจ พวกนางจึงวางแผนไปแย่งชิงเอาของของนางเอก แล้วก็ตบตีสาวใช้ของนางเอกจนเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็โบยความผิดให้กับนางเอกซะ ครั้งนี้แม่ของนางเอกเป็นคนตัดสิน นางเองได้แต่บอกว่ายางยางไม่ผิด สาวใช้ของยางยางผิดก็จริง แต่ก็อนุญาตให้ยางยางไปลงโทษที่หลังได้ แต่พอเป็นนางเอกแม่ของนางกลับเรียกนางมาว่า และนางเอกครั้งนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะแม่ของนางดูเหมือนว่าจะยุติธรรม แต่ไม่ใช่ แม่ของนางกำลังจะลำเอียงเข้าข้างแต่ยางยางอยู่ นางเอกจึงเถียงแม่ของนางทุกคำ จนแม่ของนางเอกโมโหถึงขั้นสุด ฮูหยินสามจึงได้มาช่วยนางเอก แล้วก็หาทางออกด้วยการเรียกตัวแม่ของนางเอกออกไป แล้วก็ได้กลับมาบอกพวกนางเอกว่า พอแล้ว เพราะตอนนี้ทั้งพี่รองนางเอกยางยางแล้วก็น้องสาม ต่างก็สำนึกผิดกันแล้ว ฮูหยินสามจึงได้ยกโทษให้กับพวกเขา และแถมยังได้อนุญาตให้พวกเขาสามารถที่จะไปเที่ยวเทศกาลโคมไฟได้อีกด้วย ณ เทศกาลโคมไฟ พระเอกก็ได้มาสืบหาเบาะแสของสีจิ้นจงที่นี่ด้วยเหมือนกัน เพราะโคมไฟของสีจิ้นจงที่มันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แปลว่าสีจิ้นจงจะต้องกำลังส่งสัญญาณให้กับใครบางคนอยู่เป็นแน่ และณที่แห่งนี้เองเขาก็ได้เจอกับนางเอกในระยะไกลๆ นางเอกดูสนุกสนานกับเทศกาลนี้เป็นอย่างมาก นางเห็นคนในครอบครัวของนางต่างอยู่ด้วยกัน แม่ของนางก็เอาใจใส่ในยางยาง ท่านย่าก็สนใจแต่นายท่านสาม นางจึงขอแยกตัวออกมาเพื่อไปทายปริศนาโคมไฟต่อดีกว่า ณ ภัตตาคารสกุลเถียน คุณชายหยวนผู้แสนเก่งกาจจากสำนักเขาไปลู่ ก็สามารถที่จะทายปริศนาบนโคมไฟได้จนหมด เขาจึงได้ตั้งปริศนาให้กับคนอื่นได้ทายบ้าง และหากใครทายถูกก็จะได้รับรางวัลใหญ่ไป นางเอกเห็นว่าน่าสนุกดี นางจึงขอเข้าร่วมด้วย ซึ่งในตอนนั้นคุณชายโหลเหยาเห็นนางเอกครั้งแรก ก็รู้สึกว่านางทั้งน่ารักแล้วก็สดใส และนางเอกก็สามารถที่จะเอาชนะปริศนานี้ได้ แล้วนางก็สามารถที่จะทายถูกต้องด้วย คุณชายหยวนจึงรู้สึกประทับใจนางเอกตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อภัตตาคารสกุลเถียนเกิดไฟไหม้ นางเอกถูกชนล้มเพราะผู้คนต่างก็พากันหลบหนี ณ ขณะนั้นตัวอาคารกำลังจะล้มทับนางเอก โชคดีที่พระเอกอยู่ที่นี่ เขาเองเห็นนางเอกล้ม เขาจึงได้รีบเข้าช่วยเหลือ โดยการอุ้มนางออกจากที่นั่น ครั้งนี้นางเอกพยายามมองหน้าเขาแต่ก็มองหน้าไม่ชัด นางเอกพยายามที่จะทักทายแล้วก็ขอบคุณ แต่ว่าพระเอกก็วางนางลงแล้วก็ไปทำภารกิจต่อ นางเอกจึงได้แต่ยืนมองผู้มีพระคุณที่มาช่วยชีวิตนางครั้งนี้ ส่วนพระเอกเขาได้สืบหาจนเจอเบาะแสแล้วว่า คนที่มาช่วยสุยจิ้นจง อาจเป็นคุณชายเซียว ผู้มีอิทธิพลในเมือง ต่อมาพ่อของนางเอกก็จัดงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ แขกเหรื่อต่างก็มางานแม่ทัพกันทั่วหน้า รวมถึงคุณชายหยวนด้วย ซึ่งพ่อแม่ของนางเอกก็ต่างสงสัยว่าพวกเขาไม่ได้ส่งเทียบเชิญคุณชายหยวน ทำไมผู้ลากมากดีอย่างตระกูลหยวน ถึงได้เดินทางมางานเลี้ยงของพวกเขาด้วย เมื่อคุณชายหยวนปรากฏตัว บรรดาสาวๆในงานต่างก็มองตากันเป็นมันยกเว้นนางเอก นางช่างเบื่อหน่ายงานเลี้ยงนี้เป็นอย่างมาก นางจึงขอออกไปเดินเล่น และเมื่อนางอยู่คนเดียว คุณชายหยวนก็มาดักรอเจอนาง ซึ่งนางเอกก็จำได้ว่านางเคยเจอเขาที่งานเทศกาลโคมไฟ ตอนนั้นคุณชายหยวนมอบลูกแพรปักให้กับนาง แต่นางก็โยนคืนเขาไปแล้วนี่ ครั้งนี้คุณชายหยวนพูดจาหวานล้อมขอให้นางเอกช่วยเขาเรื่องหนึ่ง นางเอกจึงบอกให้เขารีบพูด เพราะนางก็จะรีบไปแล้ว นางไม่อยากยืนคุยกับคุณชายหยวนสองต่อสอง ทางด้านพระเอกเขาได้ตามสืบต่อว่าใครการเป็นคนเผาภัตตาคารสกุลเถียน เพื่อกลบเกลื่อนหลักฐาน เขาพยายามถามจากคนงานในภัตตาคารนี้ แต่คนงานก็ไม่ยอมปริปากพูดเลย เขาจึงได้สั่งให้ลูกน้องไปตามสืบบัญชีครึ่งปีหลังของท่านชายเซียว เพราะเมื่อก่อนท่านชายเซียวอัตคัด ครึ่งปีหลังนี้เขากลับใช้เงินอย่างมือเติบ ดูท่าแล้วควรจะมีพิรุธอะไรบางอย่าง และพระเอกก็บังเอิญเจอรถม้าของสกุลเฉิงผ่านหน้า เขาก็ได้แต่แอบมองนางเอกผ่านหน้าเขาไป เพราะนางเอกได้ออกมาซื้อของจะได้ไปงานวันเกิดของท่านหญิงอีชาง และที่ร้านค้าแห่งนี้คุณชายหยวนก็มาตามตื้อนางเอกไม่เลิก เขาขอให้นางเอกช่วยนำคำพูดของเขาไปบอกครูหยินสามให้เขาที หากนางเอกไม่ยอมช่วยเขา เขาจะคิดว่านางยื้อเวลาอยากจะมาเจอเขาอีกนะ นางเอกได้ฟังดังนั้นก็รีบรับปาก เพราะไม่อยากยุ่งกับคุณชายหยวนคนนี้อีก ตกกลางคืน นางจึงได้นำคำพูดของคุณชายหยวนไปบอกฮูหยินสาม ฮูหยินสามจึงได้มอบจดหมายให้นางฉบับหนึ่ง เพื่อให้นางกลับไปมอบให้กับเขา ทางด้านพระเอก แม่เลี้ยงของพระเอกก็มาวุ่นวายพระเอกถึงที่จวน นางได้จัดแจงส่งเทียบเชิญงานวันเกิดของท่านหญิงอีชางให้พระเอก เพราะนางอยากให้พระเอกเชื่อมความสัมพันธ์กับท่านหญิงอีชาง พระเอกเห็นเป็นโอกาสดี เพราะตอนนี้ท่านชายเซียวกำลังจะผูกสมัครรักใคร่กับลูกสาวของแม่ทัพสกุลเหอ ตระกูลเหอก็สนิทกับอ๋องลู่หยาง ท่านชายเซียวอาจจะไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดท่านหญิงอีชางก็เป็นได้ ณ ตำหนักอ๋องลู่หยาง ครอบครัวของนางเอกก็ไปร่วมงานนี้ด้วย นางเอกกับยางยางก็ได้เจอกับว่านชีชีในงานนี้ครั้งแรก ว่านชีชีก็เอ็นดูพวกนางทั้งสามคนจึงได้พากันเข้าไปในงาน ซึ่งในงานนี้ท่านหญิงอีชางก็เพิ่งมารู้ว่านางเอกทำแผนการวันก่อนของนางพัง ที่ท่านหญิงแกล้งไปว่าตกน้ำแล้วจะให้พระเอกมาช่วย แต่ดันโดนนางเอกเปิดโปงว่าน้ำในคลองมันตื้นแล้วจะจมได้ยังไง ครั้งนี้ท่านหญิงจึงแค้นใจนางเอกเป็นอย่างมาก หวังหลิงจึงคิดแผนการจะเอาคืนนางเอก ด้วยการพูดจาถากถางนางเอกในงานว่าไร้มารยาทไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอน และในเมื่อทุกคนในงานรู้ว่าคุณชายสิบเอ็ดกำลังจะมางานนี้ ทุกคนต่างก็ตื่นเต้นอยากเห็นหน้าของคุณชายสิบเอ็ด นางเอกเห็นแล้วก็เบื่อหน่ายจึงได้ขอตัวออกไปก่อน แต่ก่อนไปนางอยากเอาคืนหวังหลิงกับท่านหญิงอีชางบ้าง นางเอกจึงแกล้งบอกไปว่าคุณชายสิบเอ็ดคนนี้น่ะหรอ เขาแอบชื่นชมข้ามานานแล้ว แต่ข้ากลับไม่เคยสนใจเขาเลยสักครั้ง และเมื่อนางเอกเห็นหลังกลับไป นางก็เจอกับพระเอก เขาก็คือคุณชายสิบเอ็ดหรือก็คือแม่ทัพหลิงคนเดียวกับที่นางเอกพูดถึง และเขาก็ได้ยินคำพูดของนางเอกทุกคำ นางเอกก็ตกใจเหมือนกันที่ทำไมคุณชายสิบเอ็ดถึงได้เป็นแม่ทัพหลิง คนที่นางเคยมอบหลักฐานให้เขามาก่อน และเขาก็มีใบหน้าคล้ายกับผู้มีพระคุณของนางที่ช่วยชีวิตนางในวันนั้น ซึ่งที่พระเอกเดินทางมาในงานเลี้ยงนี้ ไม่ใช่ที่จะมาอวยพรวันเกิดท่านหญิงอีชาง แต่เพราะเขาจะมาตามสืบเรื่องราวของท่านชายเซียว ที่ตอนนี้ท่านชายเซียวตามตื้อเหอเจาจินลูกสาวของแม่ทัพเหออยู่แล้ว เหอเจาจินก็เพิ่งยกเลิกการมั่นหมายกับคุณชายโหย นางเอกก็ได้มาเห็นฉากนี้ของพวกเขาทั้งสองคนได้เหมือนกัน ส่วนคุณชายหยวนก็ตามตื้อนางเอกไม่เลิก เขาก็แอบมาหานางในงานนี้ด้วย ต่อมาหวังหลิงก็คิดแผนการผลักยางยางตกน้ำ เมื่อนางเอกมาช่วยพวกนางก็จะผลักนางเอกตกน้ำไปด้วย นางเอกรู้ทันแผนการนี้ ไม่เพียงนางจะสามารถช่วยยางยางได้แล้ว เพราะยางยางว่ายน้ำไม่เป็น นางยังสามารถที่จะแก้แค้นหวังหลิง ด้วยการลงไม้ลงมือจนพวกนางสะบักสะบอม และเมื่อมีคนมาเจอเข้า นางก็แกล้งตบหน้าตัวเองจนตัวเองสลบไป ตอนนี้เมื่อเรื่องถึงหูของพระชายาอ๋องลู่หยาง พระชายาก็ตัดสินเพียงแค่ว่าคนเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันระหว่างเด็กสาว ซึ่งตาของนางเอกที่ตบหน้าตัวเองก็บวมเป่ง นางเอกทำเป็นเหมือนเจ็บเจียนตายแล้วก็สารภาพว่า หวังหลิงผลักยางยางตกน้ำก่อน นางแค่จะเข้าไปช่วยพี่สาวของตัวเองก็เท่านั้น ส่วนพระเอกก็ได้เข้ามาช่วยนางเอกด้วย เขาได้เจอหลักฐานนั่นก็คือเชือกจูงม้าของสกุลหวัง เขาจึงไปขู่พระชายาว่า หากตัดสินคดีนี้อย่างไม่เป็นธรรม เขาจะเป็นคนตัดสินเอง และเมื่อพระเอกจากไปนางเอกก็รู้สึกว่าทำไมพระเอกต้องมาช่วยนางครั้งนี้ด้วย ไหนว่าพระเอกไม่ค่อยชอบหน้านางยังไงล่ะ เมื่อนางเอกกลับมาที่จวนนางก็รู้แล้วว่าแม่ของนางจะต้องรู้แผนการของนางแน่ๆ นางจึงขอตัวหนีออกจากจวนก่อน ระหว่างที่นางหนี โชคดีที่นางเจอกับรถม้าของคุณชายหยวน คุณชายหยวนจึงได้มอบยาให้กับนาง พร้อมทั้งชวนนางเอกไปที่บ้านเพื่อไปดูดอกเหมยด้วยกัน นางเอกก็แซวว่านี่จะพาข้าไปดูตัวเหรอ คุณชายหยวนถึงกับไปไม่เป็น เขาหวังว่านางเอกจะเขินบ้างอะไรบ้างเหมือนกับสตรีคนอื่นๆ แต่นางกลับไม่ใช่ และเป้าหมายของนางเอกที่นางหนีออกจากบ้านนั่นก็คือ นางจะไปหวังพึ่งใบบุญของตระกูลหวาน นางรู้ว่าที่นั่นจะต้องมีคนช่วยนางแน่ๆ และในคืนนั้น พระเอกก็ได้มาที่ตระกูลหวานนี้ด้วยเหมือนกัน และพระเอกกับนางเอกจะได้แอบบังเอิญเจอกันในตระกูลหวานนี้หรือเปล่า ต้องไปคอยติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย